สวัสดีครับอ่ะ มาดูโจทย์ข้อนี้ครับ11กำลัง2หายังไงนะ กำลัง2คืออะไรกำลัง2คือ11คูณกันกี่ครั้งครับ2ครั้งอ้าวแล้วถ้า11กำลัง3ล่ะ มันก็คือ11คูณกันกี่ครั้งครับ3ครั้ง11กำลัง4ล่ะ มันก็คือ11คูณกันอะไรครับ4ครั้ง ยกกำลังอะไรนะครับคูณกันเท่านั้นตัว5กำลัง7ได้เท่าไหร่เอ่ยก็คือ5คูณกันกี่ครั้ง7ครั้งนะครับ2ครั้งและ3 4 5 6 7นะครับอ่ะมาดูก่อนนะครับ11กำลัง2นะท่องเลยครับแบบแรกท่องสูตรครับสูตรคูณ นะ11คูณ10เป็น110 11คูณ11เป็น121ครับ เห็นไหม11กำลัง2นะครับท่องสูตรคูณได้ มีอะไรอีก11กำลัง2ใช่ไหมครับคือ11คูณกันเท่าไหร่ครับ2ครั้ง มันก็คืออะไรอีกความหมายหนึ่งนะครับก็คือเอา11เนี่ยนะ เนี่ยคือครั้ง บวกกันไป11ครั้งครับ3ครั้งแล้วนะ4ครั้งแล้วนะ5ครั้งแล้วนะ แล้วก็บวก6ครั้งบวก11ครั้งที่7ครั้งที่8ครั้งที่9ครั้งที่10แล้วก็บวกครั้งที่11เอา11บวกกันไป11ครั้งครับ121แล้วถ้า5คูณ3ล่ะ5 3ท่องครับ5 5 5 2 10 5 3 15หรือเอา5บวกกันไปกี่ครั้งครับเนี่ยครั้งตัวหลังเนี่ยคือครั้งนะ ครั้งมันก็คืออะไรครับเอา5บวกกันไป3ครั้ง5บวก5ได้10แล้วก็บวกอีก5นะครับ10บวก5เป็น15สูตรมีอีกไหมมีครับ a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับก็จะได้อันนี้คือตัวหน้านะอันนี้คือตัวหลังหน้ากำลัง2นะครับบวก2สูตรนะคูณตัวหน้าครับคูณตัวหลัง แล้วก็บวกกับหลังนะคือ b กำลัง2ครับ11กำลัง2นะครับ11กำลัง2อะไรดีอ่ะให้เป็น10บวกกับ1นะ ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเห็นไหมหน้าคือ10หลังคือ1เข้าสูตรเลยครับหน้าตัวหน้ายกกำลัง2บวก2นะครับจากสูตร คูณตัวหน้าคือ10คูณตัวหลังคือ1นี่ตัวหลังแล้วก็บวกกับตัวหลังอะไรครับกำลัง2 10กำลัง2 10คูณ10นะครับคือ10คูณกัน2ครั้ง เป็น100ครับ บวกกับ2คูณ10เป็น20 20คูณ1เป็น20 1กำลัง2 1คูณกัน2ครั้ง1คูณ1เป็น1 100บวก20บวก1 121อะไรอีก11กำลังอะไรครับ2ใช่ไหมเท่ากับเอา5ก็ได้ครับ5บวก6 5บวก6ได้11กำลัง2อ่ะเข้าสูตรนะครับนี่คือตัวหน้านี่คือตัวหลังหน้ากำลัง2นะครับบวก2คูณตัวหน้า 5คูณตัวหลัง 6 แล้วก็บวกกับตัวหลังครับ6กำลัง2 5คูณกัน2ครั้งนะครับ5กำลัง2คือ5คูณกัน2ครั้ง5 25ครับ บวกกับ2คูณ5เป็น10 10คูณ6เป็น60บวกกับ6กำลัง2 6คูณกัน2ครั้งเท่าสูตรคูณครับ6 1 6 2 3 2 6 3 8 6 4 4 5 30 6 6 3 6เนี่ยแล้วเราก็บวกเลขนะครับอ่ะบวกแนวตั้งนะได้ไม่งงนะครับ25นะบวก60นะครับแล้วก็บวกกับ36 5บวก0ได้5 5บวก6 11ใส่1ทด1 2บวกกับ6เป็น8 8บวก3 8 9 10 11แล้วรวมอีก1 12 121ครับ จบครับ